การตัดสินจากความสามารถด้วยนะ ทุกครั้งที่กรรมการคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่าแบบเรื่องเสียงเรื่องอะไร
ใช่พี่รู้สึกว่า
ให้คะแนนเพราะเสียง เอาจริงปะต่อให้แบบคือเราทำก็ทำเต็มที่แล้วแต่มันได้อีก แต่ต่อให้เราทำถึงที่สุดอะที่สุดแล้วอะวีคที่ผ่านมา โอกาสชนะก็ยากอยู่ดี
พี่เทียบเป็นถ้าเต้ยทำกลางๆกับพี่ทำเต็มที่ มันก็ยังไม่รู้พี่จะเท่าเขาหรือเปล่าเข้าใจไหมคือ
ทีมนู้น เขามีเต็มอะ
มัน
แค่เพลงอะเราคิดว่าแบบเพลงเราง่ายกว่าแต่ว่าเราทำได้แบบข้อผิดพลาด
พี่
อาจจะได้น้อยกว่าแต่ว่าเขาอะเพลงยากกว่า แล้วเขาก็ทำให้ข้อผิดพลาดน้อยไปด้วย เข้าใจปะ
คือ ก็ไม่อยากจะเครียดแต่ว่าคือแบบว่า คือ มันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าแบบว่า มันยากอะพี่แบบ เชื่อมั่นในตัวเองนะเว้ย มั่นใจที่ขึ้นไป ทุกครั้ง ในเรื่องของ ความเชื่อพี่มีแบบพี่มั่นใจตัวเองมากเลยแต่ ทุกครั้งที่ขึ้นไปสิ่งหนึ่งที่จะดึงพี่ลงมาได้อีก 50% คือเรื่องเสียงซึ่งพี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปเอาความมั่นใจตรงนี้มาจากไหนเพราะมันแบบมันรู้ตัวมันเหมือนแบบ คนมันประเมินได้ว่าแบบว่า คนนี้ดีคนนี้ไม่ดียังไงนึกออกปะ มองเพื่อนเรารู้เลยว่าคนนี้เก่งอะไรไม่เก่งอะไรอะไรเงี้ย
ก็มันเป็นเรื่องของ skill ไง
แล้วทุกคนก็จะดึงสิ่งที่แบบ skill ที่จะคิดว่าดีออกมา ไอ้ที่ไม่ดีก็จะกองไว้ข้างหลังอะไรเงี้ย แต่เสียงมันไม่สามารถ หลบซ่อนอะไรไปได้อย่างที่คุณโรจน์บอกว่าแบบคุณจะแสงสีเสียง perform ดีขนาดไหน
คนดูก็ฟังเสียง
ทุกอย่างจะช่วยคุณขนาดไหนทุกคนก็ฟังเสียงอันดับแรกอะไรเงี้ย
ทีมเราทำอะไรไม่ได้อ่ะพี่นัน
มันต้องได้ดิคือพี่แบบพี่ไม่รู้จะเอาอะไรมาทำได้แต่คือแบบ
มัน พวกเราอ่ะ
มันต้องได้อ่ะ
พัฒนาขึ้นมาแล้วเข้าใจปะเสียงพวกเราพัฒนาขึ้นมาแล้วแต่ เราเริ่มพร้อมกับเขาอ่ะ ซึ่งเขามีทุนที่มีเสียงที่ดีกันแบบแทบจะทุกคนในทีมนั้นอยู่แล้วอ่ะ แล้วคือการตัดสินมันก็ตัดสินจากเสียงพวกเราก็ทำเต็มที่ มันต้องมีวันที่พวกเราชนะบ้างแหละ
แต่ตอนนี้แพ้อยู่ ตอนเนี้ย วินาทีนี้แพ้อยู่ แค่ความคิดก็แพ้แล้ว ยอมรับเลย ขอแพ้แป๊บหนึ่งแล้ว คิดไม่ออก มัน คือพอจับคู่ปุ๊บพี่คิดแล้วว่าแบบว่า มันไม่พ้นคู่พี่กับพี่เบนหรอก มันเหมือนเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าแบบว่า ถ้าทำแบบนี้น้องก็เสี่ยงเลย คือใครจะว่าพี่ว่าแบบว่าแคร์ทำไมวะว่าคะแนนโหวตคะแนนอะไร แล้วคุณไม่แคร์หรอ ถูกปะมีใครบ้างไม่แคร์ในนี้มีใครบ้างไม่สนใจว่าตัวเองโหวตเท่าไหร่ ทุกคนสนไว้ทุกคนรู้ด้วยรู้ประมาณตัวเองได้ พี่ก็ไม่ได้บอกพี่คะแนนโหวตเยอะแต่พี่ก็ไม่อยากให้แกคู่กับมุกเพราะว่าจากการไปยืนนะไอยืนตักเหว
ฟุกตอนแรกอะ ฟุกอะโอเคกับเอาอันนี้พูดตรงๆนะโอเคกับการคู่กับมุกที่สุดเพราะว่า พอฟุกอะรู้ตัวว่าตัวเองคะแนนต่ำ แล้วถึงแบบคือฟุกไม่มีสิทธิ์เลือกอะ ถ้าเกิดจะให้ฟุกคู่กับมุกอะ ฟุกยังโอเคฟุกไม่ได้ว่าน้องคะแนนน้อยหรืออะไรนะแต่ฟุกยังรู้สึกแบบ ก็อย่างน้อยก็แบบ ไม่รู้ดิอย่างพี่เบลกับพี่นันอะคะแนนเยอะแล้วแบบ
คือ พี่แค่มองว่าการที่เทนกับพี่เบนคู่กัน มันเหมือนเขาเสียสละแล้วแกเข้าใจความหมายไหม
พอฟุกก็คิดเหมือนกัน
พี่แบบ
ว่าพี่ถังกับพี่บีม
ตอนจับคู่คือพี่อยากเถียงมากพี่ เฉลี่ยไหมเราเฉลี่ยจากผลที่แบบใครยืนไม่ยืนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้4 คนที่ยังไม่ยืนแล้วก็4 คนที่ยืนแล้วแล้วเราก็คู่กัน
แล้วมันจะแฟร์
ถ้าใครมันจะดูแบบเอ้ยมันแฟร์นะเว้ยกับความรู้สึกพี่ด้วยแบบว่า เราไม่ทิ้งกันอะเราไม่มีใครทิ้งกันเลยอะไรเงี้ย แต่สุดท้าย ต่อให้วันนี้เป็นคนอื่นออกพี่ก็เสียใจเป็นพี่ออกพี่ก็เสียใจคือใครออกก็ตามแต่คือแค่แบบพอนึกภาพย้อนมันเป็นภาพวินาทีที่แบบ ผมกับพี่เบนซ์อะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า น้องมันเหมือน เสี่ยงมันรู้ตัวว่ามันเสี่ยงแล้วอะไรเงี้ย พี่ก็รู้ตัวว่าพี่ก็เสี่ยง เบลก็รู้ตัวว่าเบลก็เสี่ยง ทุกคนเสี่ยงหมด แต่ก็ พี่ถึงบอกไปว่าเฮ้ยไม่เอาไม่คู่กัน เพลงอ่ะมันเพลงอะไรก็ได้โจทย์เพลงยากกว่านี้เราได้มาตั้งเยอะไม่ได้ติดเรื่องเพลงเลย แต่วินาทีนั้นพี่ต้องพูดโน้มน้าวให้แบบ เฮ้ยมุกคู่พี่เหอะ
ตอนนั้นคือแบบเอาจริงๆป่ะหน้าฟุกตึงมากอะเพราะฟุกไม่รู้ว่าฟุกจะพูดยังไงคือแบบ ฟุกไม่อยากดึงใครก็ตามลงมา
พี่ก็ไม่อยากให้ใครแม่งแบบจมไปกับอะไรก็ตามเหมือนกัน พี่ก็ไม่รู้ว่าคะแนนพี่เท่าไหร่ไม่รู้คะแนนเบลเท่าไหร่ไม่รู้คะแนนพี่ถังบีมเท่าไหร่ไม่มีใครรู้คะแนนใครเลยเว้ยแต่พี่แค่วัดจากคนที่ยืนแค่นั้นเอง เฮ้ยเขาเคยยืนแล้วมันจะ safe กว่าไหมถ้าเขาแบบ คู่กันคนยืนกับไม่ยืนคู่กัน เพลงมันคงปรับได้ แล้วแค่นั้นเองที่คิดแค่นั้นเองคืออาจจะคิดมากแต่คือเป็นห่วงมันคือความเป็นห่วงที่แบบว่า ไม่อยากให้แบบเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นแล้วคือ ความเสียเปรียบของเราคือ พอมันเป็นเพลงที่แบบ เลิกกันเองเขาก็โชว์พลังเสียงได้ใช่ปะ เรามีอะไรโชว์อะ พี่ยังนึกไม่ออกพี่พูดตรง perform มันใช้ทุกอาทิตย์
ทีมนึงก็ใช้ perform
ทีมนู้นก็ใช้ perform แล้วดีขึ้นเรื่อยๆแนนดีมากพี่โหยแบบโคตรดีใจที่แนนแบบทะลุตัวเองได้ คือไม่ได้ไม่ยินดีเขาคือยินดีทุกอย่างที่มันเป็นแต่คือตอนเนี้ย เรามองภาพเรามากกว่า อะไรวะ แบบว่า เราลืมอะไรกันไหมวะเราลืมการแข่งขันกันไหมหรือเปล่าเราเป็นเพื่อนใช่แต่การแข่งก็ยังมี ถ้าเรายังอยู่หล่อแหละแบบเนี้ย6 คนที่เหลือก็จะหลุดไปเรื่อยๆ เหลือ4เหลือ2เหลือ1โอเคเหรอ หรือว่าคุณโอเคคุณยอมก็โอเค มันเพื่อนอ่ะมันใช่ทุกการเกมกันไหนพี่แข่งว่ายน้ำก็มีเพื่อน นั่นคือเพื่อนแต่เวลาแข่งก็ สุดตัวเหมือนกันอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกผิดที่แบบว่า เราตั้งใจทำมันไม่ได้ตามที่เราคาดหวังด้วยเมื่อคืนอะไรเงี้ย ขอโทษเลยมุกขอโทษอะไรเงี้ยแบบ พี่ก็เตรียมใจออกมากเต็มที่แล้วล่ะเพราะว่า ไม่ติดใจคู่เบลคู่บีมคู่พี่ถังคู่แกเลยคือรู้สึกว่ามันประมาณนี้แหละมันไม่ฉันก็พี่เบนนี่แหละสักคู่หนึ่งอะไรเงี้ย มันแค่แบบ เป็นวีคที่เสียใจที่สุดตั้งแต่มา เรารู้ว่าเราจะเสียสมาชิกไป2 คนแต่เราก็ซ้อมเท่าเดิมก็ถาม เราอ่อนกว่าเขาเราก็ต้องมากกว่าเขาอะหมายถึงว่า ความขยันอะไร
เราไม่ได้รวมกันด้วยซ้ำวีคที่ผ่านมา
ไม่มีเลย คนที่พี่เห็นในบ้านนี่เขาที่สำหรับพี่ขยันจริงๆนะแบบทำจริงๆอะ มันจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงคือมันขยันนะคุณดีม แบบเน่ เห็นตั้งแต่วีคแรกยันวีคนี้ยังเป็นอยู่ ไม่อยากเศร้าอะแต่ว่า คนเรามันก็คงมีช่วงอ่อนแอบ้างหรือเปล่า ที่แบบคิดไม่ออก ก่อนหน้านี้พี่แบบ ไม่ใช่ไม่ชอบพี่เบนนะแต่เหมือนแบบพี่เขาเป็นอะไรวะทำไมเครียดอะไรเงี้ยทำไมต้องแบบว่าทำหน้าอย่างนั้นทำไมต้องเป็นแบบนี้แต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆอะใช่ไหม ยิ่งวีคแบบวีค5วีค6วีค7ที่มันแบบพี่แม่งโคตร โคตรเป็นพี่ที่ดี โคตรดีอะคราวเนี้ยแค่เนี้ย คนเป็นนักร้องก็ต้องมีนิสัย ที่แบบ ทุกคนรับได้ พี่รู้สึกว่าคนที่ออกไปกันหมด ต้นพี่เอ พี่ริวเอ็ม พี่ซ่าพี่ปอ เขาคงเสียดายที่เห็นเรานอนหลับเลยนี่พี่แค่คิดอย่างนั้น คงเซ็งที่เห็นเราแบบนั่งคุยกัน แล้วไม่สู้เพื่อเขาจริงๆ ใครจะรู้ว่าแบบ อันนี้มันแบบกดดันแค่ไหน พี่มีความสุขไหมแต่ว่า ธรรมชาติของตัวเองมันก็มีนึกออกไหม แกมีธรรมชาติที่แบบ แกชอบคุยอ่ะ แกชอบแบบพูดให้ใครขำอ่ะ ก็คือธรรมชาติของแก ธรรมชาติของพี่ทำงานแล้วพี่ทำงานมานานแล้วอ่ะ พี่จะคิดซับซ้อนคิด วิเคราะห์อะไรไปเรื่อยเปื่อยซึ่งมันแบบ สองอย่างนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนึกออกไหม บางทีแกก็หย่อนไปบางทีพี่ก็ตึงไปมันคือ ไม่มีคนไหนที่แบบ perfect แล้วแบบมีครบอะไรอย่างเงี้ย มาบ้านนี้ทำให้พี่รู้ว่าแบบพี่ต้องผ่อนลงบ้าง แต่เวลาแบบ เวลาเนี้ยมัน ไม่รู้จะมองมุมไหนแล้วให้ตัวเองแบบว่าเฮ้ยสบายใจเหอะเงี้ยนึกออกปะ สบายใจอะไรอะ นึกไม่ออก เพลงนี้คนหลอนเลย ไม่อยากคุยกับใครเลยเนี่ย ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากตื่นมารับว่าเฮ้ยเราแพ้ แล้วเราก็เสียคนไป2 คนเลยอะไรปะ คือมันแบบ พี่ดู AF บ่อยนะ พี่ก็เห็นบรรยากาศ12 คน คนหนึ่งวิคหนึ่งออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ไม่เคยเห็นภาพแบบเนี้ยที่แบบว่า มันแบ่งเป็นทีมแล้วมันก็มีความอะไรที่มากกว่าแบบ เพื่อนฉันออกอะใช่ปะ มันมีความแบบ มันไม่ใช่เพื่อนนะมันแบบเพื่อนกูออกเว้ยอย่างเงี้ย มันหนักกว่าแต่ว่า มันมีคำถามว่าทำไมเราแพ้ทั้งที่แบบทุกปีมันไม่มีการแพ้ชนะ มันคือเพื่อน12 คนที่คุณทำโชว์ของตัวเองดีคุณก็ดี คุณไม่ดีคุณก็ไม่จะแต่อันนี้คุณทำดี คุณรอดเพื่อนคุณรอดคุณทำดีคุณทำไม่ดีเพื่อนคุณอาจจะไม่รอดก็ได้มัน มีความเป็นแบบเป็นกลุ่มอะเกิดขึ้น พี่ไม่อยากให้มีใครย้ายมาหรือย้ายไปทั้งนั้น ถ้าจะสู้ ด้วยความรู้สึกเราจริงๆ6 คนก็ต้องไหว พอวันนี้แหละที่จะแบบน้อยๆอยู่ พรุ่งนี้ได้เจอแม่ก็คงดีขึ้นมั้ง
เรามีคนน้อยกว่าเขาสองคนเรายังชนะได้เลยทั้งสองครั้ง
มันไม่เกี่ยวกับคนหรอกมันเกี่ยวกับใจ
หกคนมันจะสู้หกคนทำไมมันจะชนะไม่ได้
ใช่ ร้องเพลงอ่ะ